สวัสดีค่ะหมอพีเคนะคะ ก็วันนี้จะมาพูดเรื่อง PRP คืออะไร PRP รักษาผมบางอย่างไรนะคะ เพราะว่าเคยพูดเรื่อง Exosome มาแล้ว PRP นะคะก็คือเป็นการใช้เกล็ดเลือดและน้ำเลือดเนี่ยมารักษากระตุ้นรากผมนะคะ โดยการใช้เลือดของคนไข้เองนั่นแหละค่ะ เเวลาเราเจาะเลือดมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเครื่องปั่นตัว PRP พอปั่นแล้วมันก็จะมีส่วนของตัวเม็ดเลือดแดงนะคะ แล้วก็ส่วนตัวของเกล็ดเลือดแล้วก็น้ำเลือดนะคะ บริเวณเกล็ดเลือดแล้วก็น้ำเลือดนั่นแหละ ที่มันเป็นสีเหลืองๆนั่นแหละ ตรงนั้นจะมีสารอาหารแล้วก็ growth factor หลายชนิดมากนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเซลล์รากผมนะคะ เวลาฉีดกระตุ้นรากผมเนี่ยก็ทำให้รากผมแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้มีรากผมเกิดขึ้น แล้วก็ช่วยรักษาเรื่องผมร่วงผมบางได้ดีนะคะ PRP เนี่ยควรทำกี่ครั้งเป็นต้นไปนะคะ จริงๆ PRP เนี่ยทำครั้งเดียวจะยังไม่ได้ผลนะคะ แนะนำในการที่เราต้องใช้ PRP เนี่ยต้องประมาณ สามถึงสิบ ครั้งเป็นต้นไปขึ้นอยู่กับลักษณะของคนไข้ที่ผมบางนะคะ หรือว่าความรุนแรงของการผมบางนะคะ ส่วนคนไข้ที่หัวบอลไปแล้วนะคะ ไม่มีรากผมเลยยังไงก็ PRP ไม่เหมาะนะคะ เพราะว่าไม่มีรากผมให้ตัว PRP ไปกระตุ้นให้เกิดขึ้นใหม่นะคะ PRP เนี่ยสามารถใช้รักษาร่วมกับการรักษาอะไรบ้างนะคะ ก็หนึ่งคนไข้ที่เตรียมการปลูกผม บางคนที่จะมีลักษณะเส้นผมบางมาก แล้วก็จะใช้ PRP หรือว่ากลุ่ม Exosome ในการฉีดเตรียมเส้นผมก่อนนะคะสองหลังจากปลูกผมทันทีเราจะใช้ PRP ฉีดได้ทันทีเลยนะคะ บริเวณที่นิยมฉีดก็คือบริเวณ graft ที่เรานำออกไปกับบริเวณ graft ที่ปลูกใหม่ก็สามารถฉีด PRP ได้เลยทันทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะนัดคนไข้ฉีด PRP เพื่อกระตุ้นในการที่กระตุ้นรากผมบริเวณที่ปลูกกับบริเวณที่เราเอา donor ไปเนี่ยก็คือทุก สอง สัปดาห์นะคะ ถ้าเป็นไปได้คนไข้สามารถมาทำเป็นปีได้เลยนะคะสำหรับการบำรุงรากผมนะคะ แล้วก็คนไข้ที่มีการใช้หมวกเลเซอร์ แอล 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 ที อยู่แล้วนะคะคือใช้หมวกเลเซอร์แสงสีแดง เราสามารถใช้ PRP กับตัวหมวกเลเซอร์ ช่วยกระตุ้นรากผมได้นะคะ ในตอนนี้ทางคลินิกของคุณหมอเนี่ย มีการทำโปรแกรม สอง อย่างร่วมกันนะคะ ก็คือคนไข้ไม่ต้องซื้อโปรแกรมซับซ้อนนะคะ ก็คือเป็นโปรแกรม Ultimate Hair Boost Up นะคะ โปรแกรมนี้หมายความว่าไงก็คือเราจะมีการฉีด PRP ให้คนไข้นะคะ และทุกครั้งที่ฉีด PRP เราจะมีการทำหมวกเลเซอร์แสงสีแดง แอล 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 ที เพื่อกระตุ้นรากผมทำให้หลังจากที่ฉีดและก็มีการฉายแสงทันทีทำให้ผลของ PRP ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ และก็ทำให้ประสิทธิภาพของหมวกที่ถ้าเราฉีด PRP ประสิทธิภาพของหมวกก็จะทำงานได้ดีขึ้น ถ้าเรา boost up ไปเป็น combine together เนี่ยก็จะทำให้ คนไข้มีประสิทธิภาพในการรักษารากผมที่ดีนะคะ ตอนนี้ราคาจับต้องง่ายมากคุณหมอมาบวกราคาให้กันแล้วเดี๋ยวยังไงราคาเดี๋ยวถามหลังไมค์แล้วกันนะคะ รับรองว่าเป็นราคาที่มิตรภาพและคนไข้สามารถจ่ายได้นะคะ ส่วนเรื่อง Exosome กับหมวกปลูกผมหรือ Exosome คืออะไรนะคะจริงๆคุณหมอเคยทำคลิปแล้วเดี๋ยวคุณหมอจะมาทำคลิป ให้คนไข้ดูใหม่ เพราะว่าตอนนี้กำลังดังเลยว่า Exosome คืออะไรแตกต่างกับสเต็มเซลล์ยังไง และแตกต่างกับ PRP อย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ขอบคุณนะคะ